สวัสดีครับท่านชาวลัคนาราศีกันย์ สำหรับในเดือนสิงหาคม 2566 นี้นะครับ การโคจรของดวงดาวนั้นเนี่ย จะส่งผลอย่างไรเดี๋ยวมาฟังคำพยากรณ์กันนะครับ ชาวลัคนาราศีกันในเดือนนี้บอกกันตรงๆเลยว่าดาวใหญ่ๆและดาวหลายๆดวงและดาวประจำตัวท่านเนี่ย ไปอยู่ในทุกสถานภพหมดเลย นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ดาวพระเสาร์อยู่อริดาวพระฤหัสดาว พระราหูอยู่มรณะนะครับ แล้วก็ดาวพระอังคารดาวพุธคือดาวประจำตัวท่านด้วยดาวพระศุกร์ แล้วก็พระอาทิตย์กำลังโคจรตามมานะครับอยู่ในภพวินาศ ดังนั้นถ้าดวงแบบนี้ ก็ต้องถือว่า มีผล เสียมากกว่าผลดีนะครับเดือนนี้ก็ขอให้เป็นการ เก็บเนื้อเก็บตัวระมัดระวังตัวแต่ว่าอย่าถึงขั้นกลัวแบบตระหนกตกใจนะครับเดี๋ยวมาฟังกันทีละเรื่อง ดาวประจำตัวท่านเนี่ยไปอยู่ในภพวินาศนะครับในภพวินาศ ท่านเนี่ยอาจจะต้องมีความตึงเครียดในการทำงานหรือทำงานแล้วมันอาจจะติดขัด แต่ความเครียดน่าจะมีแน่เพราะเนื่องจากว่าดาว ทั้งดาวพระเสาร์ดาวพระราหูนะครับทำมุมปลายหอกทิ่มมายังท่านนะครับเหมือนกับทำงานด้วยความบีบคั้น คนที่ทำมาหากินเนี่ยมันก็อาจจะค้าขายฝืดเคืองมันบีบคั้นหรือ มันจะต้องมีเรื่องของคู่ค้าคู่เจรจาเนี่ยทำให้ท่านเนี่ย เครียดไม่เป็นไปตามข้อตกลงไม่เป็นไปตามสัญญา คนที่ทำงานเป็นลูกจ้างกินเงินเดือนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนอะไรก็แล้วแต่นะครับถือว่าเป็นลูกจ้างเขา อาจจะถูก เอารัดเอาเปรียบเพื่อนฝูงในวงงานเอารัดเอาเปรียบหรือทางผู้บริหารเนี่ย อาจจะบีบท่านนะครับ ท่านอาจจะมีความตึงเครียดแต่ขอให้อดทนนะครับอย่าเพิ่งโยกย้ายเปลี่ยนงานในช่วงนี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนงานเนี่ยท่านอาจจะ มีความเคว้งคว้างไปอีกนานเลยนะครับส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำมาค้าขายก็อย่าเพิ่งขยายกิจการหรือลงทุนในรายใหม่ๆเพิ่มบางทีทำไอ้ตัวเนี้ยแล้วมันอาจจะดู รายได้เข้ามาไม่ดีค้าขายไม่ดีอาจจะอยากจะไปลงทุนตัวใหม่หรือใครแนะนำอะไรไปเนี่ยอย่าพึ่งนะครับเพื่อนฝูงที่เข้ามาแนะนำมิตรใหม่ๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ทำงานปกติหรือคนที่เข้ามาเนี่ยต้องระมัดระวังคนผิวดำๆคนผอมๆคน สูงๆคนเกร็งๆคนหน้าเครียดๆมันเนี่ย จะนำ ปัญหามาสู่ท่านได้ในเดือนนี้นะครับขอให้ระมัดระวังนิดนึง ทางด้านการเงิน ก็เช่นเดียวกันนะครับ ดาวการเงินของท่านเนี่ย ก็ไปอยู่ในภพวินาศ มันมีในสองลักษณะที่จะพยากรณ์ออกไปก็คือว่าเงินของท่านเนี่ยมันน่าจะ ได้มาไม่เต็มจำนวนนะครับข้อตกลงการค้าอย่างไรหรืออาจจะมีการเคลมสินค้าหรืออะไรก็ตามทีมันได้ไม่เต็มไปตามสัญญานะครับอาจจะถูกตัดนุ่มทอนหนี้ไปนะครับ ส่วนคนที่ ทำงานเนี่ยก็ถือว่าต้องบริหารเงินให้ดีเพราะว่าดาวการเงินอยู่ภพปีหน้าแต่ว่ามันอาจจะรั่วไหลโดยที่ท่านไม่ได้คาดคิดเอาไว้นะครับมันอาจจะมีช่อง ออกนอกแพลนอาจจะเป็นลูกป่วยญาติป่วยตัวเองป่วยหรือมีคนมาหยิบมายืมก็ต้องระมัดระวังนะครับอันนี้ก็ไม่ได้คืนนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับวินาศแปลว่าแปรรูปสูญสลายไปนะครับ แต่สำหรับคนที่มี วิธีการหาเงินนะครับแบบแปลกๆนะครับแบบไม่เปิดเผย อันนี้ก็จะทำมาหาได้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นกอบเป็นกำมันไม่สามารถเปิดเผยอะไรได้มากมันอาจจะเป็นซึมมาทางนู้นบ้างทางนี้บ้างนะครับก็ขึ้นอยู่กับ สไตล์ของการ หาเงินนะครับและการใช้เงินแต่ว่า อย่างไรก็ตามถ้ามีเงินแปลกๆเข้ามาเนี่ยมันก็ใช้แบบไม่เก็บไม่ค่อยอยู่นะครับลักษณะแบบนี้ ในช่วงของครึ่งเดือนแรกเนี่ยท่านจะมีความตึงเครียดทั้งงานทั้งเงินนะครับแต่พอ สัก ไปใกล้ๆปลายเดือนสักอาทิตย์นึง นะครับ ท่านอาจจะมีตัวช่วยนะครับเพื่อนที่อยู่ไกลกันเนี่ยนะครับ พรรคพวกเพื่อนฝูงที่ อยู่ไกลกันหรืออยู่ต่างแดนเนี่ย สามารถช่วยท่านได้ ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำหรือทางด้าน power ในงานหรือ เงินทองอาจจะมีการช่วยเหลือกันได้นะครับ หรืออาจจะมีการชักพาไปนำพาไปในสิ่งที่ เขาเรียกว่าแก้ปัญหาเรื่องติดขัดของท่านได้นะครับ มาดูทางด้านความรักนะครับทางด้านความรักนะครับ ดาวที่มันแสดงถึงความรักเนี่ยมันก็ ไปอยู่ในภพเสียอีกแหละนะครับก็อาจจะมีการพัดพราก จากกันไกลนะครับดาวปัตตนิก็ไปอยู่ภพมรณะแปลว่าคู่ของท่านเนี่ยอาจจะมีการ พัดพรากมีการเดินทางห่างไกลกันหรือเจ้าแง่เจ้างอนหรือเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรไปก็ตามทีนะครับหรือ หลงผิดคิด ไปต่างๆนานาเพราะว่า มันไปเจอกับดาวบาปประเคราะห์เป็นดาวพระราหูแห่งความ ลุ่มหลงมัวเมานะครับก็เอ็นชาวลัคนาราศีกันเดือนนี้ไม่ค่อยดีเลยทั้งทางด้านการงานการเงินและความรักถือว่าเดือนนี้อย่าขยับตัวมากประคับประคองตัวให้อยู่ในเรียกว่าให้มันทรงตัวได้ก่อนนะครับและเดี๋ยวดาวพอมันเคลื่อนตัวเนี่ยมันก็จะมีผลดีมาโดยลำดับในเดือนถัดๆไปนะครับเดือนนี้เอาเป็นว่า safe safe ไว้ก่อนนะครับก็อย่าไปกัดกุ้มนะครับอย่าไปทุกข์เยอะ ในเมื่อ พอที่เราจะรู้สไตล์ ว่าเดือนนี้ สภาพเราเป็นอย่างนี้สไตล์ในการดำเนินชีวิตมันควรจะปรับกันอย่างไรนะครับนี่ก็เป็น ประโยชน์ของการ รู้ก่อนนะครับรู้ล่วงหน้ารู้เข็มทิศชีวิตเราล่วงหน้านะครับ เอาละครับท่านใดสนใจที่จะ ดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ตามเบอร์ที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอนี้นะครับ และท่านใดสะดวกที่จะฟังคำพยากรณ์เป็นรายเดือนผมก็จะมีให้ทุกๆเดือนนะครับก็ติดตามรับชมกันได้อย่างต่อเนื่องขอบคุณที่ติดตาม รับชมเป็นแฟนกันนะครับก็สามารถ Subscribe แล้วก็แชร์ไปให้กับเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็มาพบกันในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ